ยืนกันยืนกัน เอาโดดมาหาแม่เลยนะโดดนะ
ไปตีขาเลยโมตีขา
โดดช่วยโดด
ลุ้นลุ้นลุ้น
โดดไปเร็ว
เอาสีแดงไหมอ่ะ
มุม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 เหมือนเล่นหมา
ว่ายมาสิว่ายมา
ขึ้นนี่ไหมขึ้นนี่ป่ะ
ขา
เก่งมากเลยอ่ะน้องก็ว่ายได้เห็นไหม น้องเป็นเด็กเล็กสะเด็กนะ
นี่ตัวจริงจริงนี่ หายท้องสอง
ท้องก่อนท้องแรกเนาะท้องก่อนท้องแรกใช่ไหม
คราวที่แล้วท้องโตโม่
ตอนนี้
รอบที่แล้ว
รีบไปไหนมันรีบไปใส่ชุด
ไปจัดที่ว่ายน้ำมาเอง ยอมกันไม่ได้มานี่ ลีอาเขามากันหมดแล้ว ลีอาเขาไปเล่นนู่นกันหมดแล้ว
ไอ้หนิงไปน้ำอ่ะ มาเปียกแล้ว
ตรงนี้ตื้นตรงนี้ตื้น
ไป
โทรศัพท์หล่นขึ้นมาแล้วมึง กรี๊ดอ่ะ
โอ้ยใจกล้องเนาะ